แฟน น้ำตาย้อยทุกรอบอ่ะ
เอาเสียบเข้าไปในซองเดิมเอาเสียบ จริงแต่นี่เป็นหมออนามัยอ่ะเป็นหมออนามัยนี่นะเป็น
แค่ออยอื้อนี่ไหมล่ะ
มาตรการคนที่เข้ามานี่ต้องทำไงครับ
มาตรการคือเข้ามาต้อง แสดงหลักฐานการฉีดวัคซีนนะครับครบ2เข็ม
รถสองคน
ถ้าใครเข็มเดียวสามารถมาเที่ยวได้แต่พักไม่ได้
อ๋อ อ๋อ
แต่ถ้าฉีดครบ2เข็มสามารถเข้าเที่ยวเข้าพักได้แต่ถ้าคนไหนที่ยังไม่ได้ฉีดมาหรือว่าฉีดเข็มเดียวถ้าจะเข้าพักต้องตรวจ
ครับ อืม
ATK เพิ่มอีกรอบหนึ่งครับซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อถ้าคนไม่ได้ฉีดเลย
ไม่ได้ฉีดก็ตรวจ ATK ครับ
อ๋อตรวจ ATK
ครับ
เขาเอามาตรวจเองได้
เอามาตรวจเองได้ครับ
อ๋อแล้วก็ถ้าไม่มีมา
ครับ ถ้าไม่มีที่นี่เรามีให้ครับแต่ต้องเสียค่าใช้จ่ายครับชุด 170 บาทครับ
อ๋อ อ๋อมีให้บริการด้วยแต่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเอง
ครับใช่ครับ ครับใช่ครับ
ชุดละ
170 บาทครับ
อ๋อ โอเคที่ผ่านมานี่เคยเจอคนที่ติดเชื้ออะไรไหมครับ
ยังไม่เคยเจอครับ
ยังไม่เคยเจอเลยโอเค
ครับใช่ครับ
ส่วนมากจะเป็นไทยครับ
ลูกค้าที่เข้ามานี่เป็น คนไทยหรือว่าต่างชาติ
คนไทยครับ
ลูกค้าคนไทยเนาะ
ครับผม
ต่างชาติมีไหม
ต่างชาตินานๆจะมีครับ
อืมนานๆเจอที
ครับผม